มาแล้วมาแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ นี่หมี่เกี๊ยว อันนี้หมี่เกี๊ยวหมูแดง แต่ไม่กินแห้งหรอก เอาแบบน้ำมา เติมน้ำเข้าไปด้วย นี่ หมี่เกี๊ยวหมูแดง หมี่เกี๊ยวหมูแดงหมี่เกี๊ยวหมูแดง มื้อเที่ยง เมื่อเช้ากินไข่เจียวไปแล้ว ตอนกลางวันกินหมี่เกี๊ยว สวัสดีค่ะ กลางวันกินหมี่เกี๊ยวด้วยกัน วันนี้กินน้ำเปล่าแบบไม่ใช้ ไม่ดกขวด เอาเป็นสุภาพ เป็นกุลสตรีหน่อยนึง ใส่แก้ว กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ไม่รู้จะอยากกินอะไรนะ วันๆนึงก็นึกเมนูไม่ออกเลย กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว มื้อเที่ยง เมื่อเช้ากินไข่เจียว กลางวันกินก๋วยเตี๋ยว นี่ สั่งมาจากร้านเขาหน่อยเมื่อกี้นะ มันไม่รู้จะอยากกินอะไรแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เมื่อเช้าก็กินไข่ จะกินมาม่าก็เกรงใจ กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า โอ้ ดูเส้นสิ ไม่ได้สั่งแบบแห้งนะเนี่ย หมี่เกี๊ยวหมูแดง เส้น เส้น กินหมี่เกี๊ยวหมูแดง เขาลวกมาพอดีเลยนะ อร่อยมากเลย น่าจะอร่อย อร่อย ร้านเนี้ยอร่อย หนูไปกินประจำเลย ร้านเนี้ยหมี่เกี๊ยวหมูแดง ขาวหน่อย ตอนแรกกะจะไปกินที่ร้านแล้ว ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวคนเยอะ นั่งกินที่นี่ดีกว่า นี่ กินข้าวเที่ยงด้วยกัน วันนี้ไม่กินข้าวแล้ว เมื่อเช้ากินไปแล้ว เติมพริกเข้าไป ปกติไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนะ จะเติมแค่พริกอย่างเดียวเลย เพราะว่ารสชาติที่ร้านที่หนูไปกินอ่ะ จะถูกปากอยู่แล้ว ก็จะเติมแค่พริกอย่างเดียว พริกป่น พริกป่น น้ำตาล น้ำตาลกับอันนี้ไม่ต้อง น้ำตาลกับ น้ำส้มสายชูไม่ต้องเลย โห เขาให้เยอะมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ให้เยอะมากเลย จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะกินหมด กินข้าวด้วยกัน หมี่เกี๊ยวหมูแดง นี่ พี่ๆคิดว่าหนูกินหมดไหม หนูตอบให้ได้เลยว่าไม่หมด <laughs> โห ให้มาแบบเยอะเลย ไม่ได้สั่งพิเศษด้วยนะ สั่งแบบธรรมดา แต่เขาให้เยอะ เขาก็ลืมไปทุกทีเลยนะ เวลาหนูไปกินที่ร้านทีไรก็กินไม่หมดสักทีเลย แต่เขาก็ให้แบบมาเยอะมากเลยจริงๆ ดูดิกินน้ำอิ่มก่อนอีกคอยดูเถอะ มากินด้วยกัน นี่กวางตุ้ง กินกวางตุ้งก่อนเลย กินข้าวด้วยกัน มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง กินกันยังคะ ก๋วยเตี๋ยวกินหมี่เกี๊ยวหมูแดงไม่รู้จะอยากกินอะไรละนึกเมนูไม่ออกกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เมนูเรียกน้ำย่อยถึงไม่อ้วนไง อ้วนเดี๋ยวไม่สวย <laughs> ปกติก็ไม่สวยอยู่แล้วด้วย <laughs> เดี๋ยว ให้หนูมาเยอะเลยไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย อร่อยอร่อย เป็นคนที่ชอบกินมากเลย หมี่เกี๊ยวหมูแดงหรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อร่อยดูหมูแดงเขาดิ ทำแบบไม่หนามากเลยนะดูดิเขาทำไว้อะ ร้านนี้อร่อยมากเลยหนูไปกินประจำเลยแทบจะทุกวันเลย เป็นคนที่ชอบกินผักดีนะที่เขาแบบมีผักอ่ะ กินไม่หมดหรอกคอยดูดิ กินน้ำจะหมดแก้วอยู่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ยุบเลย พอดีอืดน้ำ <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ พักเที่ยงกันหรือยังคะเนี่ย สวัสดีวันพฤหัสนะคะโอ้ไม่ใช่สิวันนี้วันศุกร์งั้นสวัสดีวันศุกร์ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน นี่มีเกี๊ยวหมูแดง ดูเขาแถมลูกชิ้นให้ด้วย ดูดิเขาแถมลูกชิ้นให้ด้วยอ่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาทักชมใหม่ อร่อยอร่อย กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน นี่ลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นหมูอย่างดีเลยนะเนี่ย เสียดายให้มันลูกเนี้ย <laughs> อร่อยมากเลยอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ดูดิ ดูเส้นกันดิลวกมาพอดีเลยไม่เหนียว บางร้านข้าวเหนียวแต่ร้านนี้ไม่เหนียวนะ ดูดิ มื้อกลางวัน เป็นมื้อกลางวัน สวัสดีพี่ๆทุกคนแล้วค่ะ นี่ ฟินเฟอร์ <laughs> อร่อยอร่อย เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว เกี๊ยว โหเสียดายลูกชิ้นให้มาลูกเดียวเองวันหน้าต้องสั่งพิเศษลูกชิ้นแล้วแหละ นี่ กินเกี๊ยวกินเกี๊ยว หนูกินไม่หมดตัวหรอกคอยดูเถอะน่าจะใช่ เกี๊ยวเกี๊ยว กวางตุ้ง ต่อด้วยหมูแดง ร้านนี้เขาทำอร่อยมากเลย หมูแดง ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงเลยอ่ะ กินคู่อะเติมพริกอย่างเดียวเลย สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เนี่ย เขาให้เกี๊ยวเยอะมากเลยไม่รู้กี่ชิ้นก็ไม่รู้นะให้เยอะมากเลยอย่าว่าแต่เกี๊ยวเลยเส้นเขาก็ให้เยอะทั้งที่เขารู้ว่าหนูเป็นคนกินไม่เยอะนะ <laughs> สงสัยเขาน่าจะลืม เป็นคนที่แบบกินอะไรได้แบบง่ายๆมากเลยเมื่อเช้ากินไข่เจียวมื้อวันกินก๋วยเตี๋ยว กินน้ำอีกแล้วกินน้ำอื่นแน่ๆเลยคอยดูดิ ก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดครึ่งชามเลย น้ำหมดไปเป็นแก้วแล้ว <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะทักทายค่ะยินดีที่ได้รู้จัก พี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูได้ หนูมีทุกช่องอะช่อง YouTube หนูก็มี Facebook TikTok ชื่อเดียวกันเลยอศัลยา เพ่งพินิจพี่ไปกดดูกดติดตามหนูได้เลย อุ้ย <laughs> ขวดน้ำเด้ง อร่อย หมูแดงเขาก็ให้เยอะมากเลยดูดิ เป็น10 ชิ้นเลยอ่ะไม่ได้สั่งพิเศษเลยนะแต่เขาให้หนูเยอะมากเลย เนี่ยอร่อยอร่อยกินข้าวกันหรือยังคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เฮ้ย ดูดิ ยังไม่ขยับไปไหนเลยหนึ่งถ้วยยังกินไปไม่ยุบไปไหนเลย กินไม่เคยหมดสักทีเลย <laughs> ลืมบอกพี่เขาว่าไม่ต้องเยอะ <laughs> เส้นก็ให้เยอะ หมูก็ให้เยอะ แต่ลูกชิ้นอะอย่างอร่อยเลย ให้มาลูกเดียว <laughs> มื้อกลางวัน กินมื้อกลางวันด้วยกัน อร่อยมาก มื้อกลางวันอร่อยมาก นี่ ไม่รู้จะกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยว อร่อย อร่อย เกี๊ยวเขาก็อร่อย เส้นแบบเหนียวนุ่มแบบทำได้มาแบบพอดีเลยนะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว มื้อกลางวัน แซ่บแซ่บ เขาน่าจะให้ผักหนูเยอะๆนะเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ อร่อยมาก มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ให้เยอะมากเลยอ่ะ มีแววกินไม่หมด มากินด้วยกันเลย เนื้อแบบ ดูเส้นเขาดิ อร่อยมากแล้ว แต่เขาให้เยอะเกิน เส้นหมี่เหลือง เขาให้เยอะมากเลยอ่ะ ไม่ได้สั่งพิเศษแต่เขาให้เยอะมากเลย นี่ นี่ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลยค่ะ มื้อกลางวัน ดูดิกินคนเดียวแล้วให้แบบเยอะ แล้วก็คอยดูแล้วกินไม่หมดแน่เลยอ่ะ คุยได้นะ คุยได้เล่นได้ ทำความรู้จักได้ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ <laughs> อร่อยมาก เป็นไงคนสวยติ๊งต้อง <laughs> คนสวยติ๊งต้อง นี่ มาแบบกินแบบค่อยๆกินดีไหม ยกถ้วยอย่างนี้เลย ซด ใช้ได้ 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 อร่อยอ่ะ เนี่ย อร่อยมาก เยี่ยมเยี่ยม นี่ อิ่มไปแล้วเนี่ย แฟนที่ไหนล่ะคะ ไปชวนแฟนที่ไหนล่ะ เอาคนไหน <laughs> เคยเห็นหรอ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลย นี่กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันมื้อกลางวัน นั่งกินอยู่คนเดียวเนี่ย กินน้ำหมดไปแก้วนึงแล้ว วันนี้กินแบบว่าเป็นกุลสตรีหน่อยนึง เอาน้ำใส่แก้ว ปกติจะกระดกขวดเลยนะ <laughs> แก้วสวยหนูซื้อมา20 บาทเอง ตลาดนัดน่ะ แก้วอ่ะ ใบเนี้ย ซื้อมา20 บาทตลาดนัดเอง อร่อยอ่ะ แต่เห็นไหมบอกแล้วกินไม่หมดหรอก แต่อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้วอ่ะ ข้าวหลังต้องแบบว่ามีเพื่อนกินแบบ เนี่ยกิน2 คนถ้วยนึงยังกินยังได้เลยอ่ะ เนี่ยกินคนเดียวไม่หมดอ่ะ นี่ หมูแดง หมูแดง อร่อยอ่ะ กำลังพอดีเลย เสียดาย ผักหมดซะแล้ว อิ่มละ คุยไม่หมด นั่งคุยเล่นด้วยดีกว่า จะเที่ยงครึ่งแล้ว ไม่เอาข้าวไข่เจียวก็ยังไม่หมดเลย คุยเล่นด้วยได้นะ เปิดกล้องมาเดี๋ยว เปิดกล้องมาคุยเล่นก็ได้ เดี๋ยวจะกดรับ ไม่ทำงานเหรอคะ พักเที่ยงเหรอ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ อุอะไร อู อยู่อูเหรอ หรือพักเที่ยง อ๋อ หรือว่าไม่มีงาน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ารวมไลฟ์เหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีได้รู้จักทุกคนเลยนั่งคุยนั่งเล่นดีกว่า อิ่มแล้วกินไม่ไหว <laughs> กินได้นิดเดียวเมื่อเช้าข้าวไข่เจียวยังกินไม่หมดเลยอะ เป็นคนที่แบบกินน้อยมากแต่ว่า กินได้เรื่อยๆนะ พักเที่ยงกันเหรอพี่ คุยได้นะทักทายได้นะคุยได้นะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลย สวัสดีค่ะแหมหนูอิ่มแล้วเนี่ยพี่อะมาตอนเช้าเนี่ยดูดิหนูกินจนอิ่มแล้วหนูเหลือแค่ยังเหลืออยู่เลยหนูกินไม่หมดอ่ะพี่ <laughs> พี่มากินต่อดิหนูกินไม่หมด <laughs> เมื่อเช้าข้าวไข่เจียวหนูก็กินไม่หมดอันนี้ก๋วยเตี๋ยวโอ้ก๋วยเตี๋ยวก็กินไม่หมด <laughs> พี่เพิ่งพักเที่ยงเหรอคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งพักเที่ยงเหรอหนูอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> นั่งคุยด้วยเฉยๆแล้วเนี่ย <laughs> อิ่ม หาเพื่อนคุย มื้อเช้ากับมื้อกลางวันน่ะหนูกินไม่ค่อยได้ ว้าวน้ำพริกปลาทู น่าอร่อยอ่ะหนูยังอยากกินนาปลาร้าอยู่เลยเนี่ยน้ำพริกปลาร้าอยากกินอาปลาร้าทรงเครื่องอ่ะ หนูกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อเช้ากินข้าวไข่เจียวมื้อกลางวันกินก๋วยเตี๋ยว กินได้ไม่เยอะเขาให้มาเยอะมากเลยอ่ะ แต่หนูเป็นคนที่กินไม่ค่อยเยอะ สวัสดี <laughs> อิ่มไปแล้ว <laughs> อันนี้ไลฟ์นั่งเล่นนั่งคุยแล้ว อิ่มไปแล้วนี่ <laughs> กินไม่หมดถ้วยอิ่มแล้ว ต้องหาคนกินด้วยแล้วอย่างเงี้ยถ้วยนึงกินสองคนต้องอย่างนี้แล้วกินไม่ค่อยหมดไม่รู้เป็นอะไร <laughs> กินได้นิดเดียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูได้นะ เข้าไปกดติดตามไว้เป็นเพื่อนกันได้นะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลยค่ะ กินอิ่มไปแล้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะ <laughs> อันนี้นั่งเล่นนั่งคุยแล้ว เดี๋ยวมันกระเพาะน้อยสงสัยแต่หนูกินได้เรื่อยนะ แต่ก็คือแบบว่ากินไม่เกี่ยวอะถ้าหนูจะกินได้เยอะๆหนูก็คือเป็นมื้อเย็นเลยมื้อเย็นอาจจะกินเยอะมาก แต่มื้อกลางวันกับมื้อเช้าอาจจะกินได้น้อยกินแบบไม่ค่อยกินแต่มื้อเย็นหนูจะกินได้แบบนานๆเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีคืนนี้2 ทุ่มเลย2 ทุ่มคนจะเยอะหน่อย จะทักก็คือแบบ2 ทุ่มนี่ก็จะแบบเปิดกล้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ เปิดกล้องคุยเล่นคุยอะไรกันอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าตอนช่วง2 ทุ่มอะเนาะคนมันจะเยอะ ประมาณทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคืนนี้จะไปนั่งเล่นอยู่ตรงข้างนอก พรุ่งนี้วันเสาร์ สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยจะเที่ยงครึ่งแล้ว ไวจังเลย กินได้นิดเดียวก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งยังกินไม่หมดเลยอ่ะ <laughs> เขาให้เยอะมาก เปิดกล้องมาคุยกันได้นะ มื้อกลางวัน ตอนกลางวัน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ ใครเปิดกล้องเป็นก็ขอกล้องมาได้นะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูกินอิ่มไปแล้ว <laughs> กินอิ่มแล้วแต่ยังไม่หมดเลยแต่อิ่มแล้ว เปิดกล้องมาเปิดกล้องมาคุยกันได้ จะไปขายพลอยละ โอ้อิจฉาคนมีตังค์ยังเลย หนูก็เริ่มโหไม่พักเที่ยงเลยเหรอพี่ อิ่มแล้ว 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 แต่ว่าคุยเล่นได้ นั่งคุยนั่งเล่นกันได้ อิ่มแล้ว พักแล้ว โอ้พักไวมากเลย เที่ยงครึ่งเอง จะไปขายของต่อแล้วขยันยังเลย ยังว่าอะไรแล้วคนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด นอนได้ อ๋อนอนเหรอ <laughs> อ๋อ นอนพักผ่อนใช่ไหมพี่ เดี๋ยวสักพักหนูก็ว่าจะนอนเล่นสักพักนึงแล้วก็ บ่าย 3ก็จะไปรับลูกชายแล้วก็คงจะมาไลฟ์วันนี้อาจจะเป็นตอนช่วง2 ทุ่มเลย2 ทุ่มคนจะเยอะหน่อยหนูก็จะมาไลฟ์เล่นกันกับพวกพี่เนาะ เปิดกล้องคุยกันอะไรกันได้ ช่วง2 ทุ่มคนจะเปิดกล้องเยอะหน่อย หาเพื่อนคนรู้จักใหม่ๆอะไรเงี้ย อยากมีสมาชิกคนรู้จักเยอะๆ กินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้วหนูอะ <laughs> นั่งดูหนูพูดนั่งดูหนูแพมก็ได้นะพี่ พี่นอนไปแล้วพี่ก็ดูหนูแพมได้นะ <laughs> ไม่งั้นกลัวพี่จะนอนไม่หลับเป็นห่วง คุยเล่นได้นะ หาเพื่อนคุย ใครเปิดกล้องเป็นก็เปิดมาคุยกับหนูก็ได้ ออกอย่าใจดีออก กินอิ่มไปแล้วหนูอะ เดี๋ยวสักพักก็ว่าจะนอนเหมือนกันละ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ กินน้ำหมดไป2แก้ว กินก๋วยเตี๋ยวหมดไปแก้ หาตังค์กินเบียร์เย็นนี้ <laughs> โอ้โห โอ้ยรวยแล้วไม่ต้องไปหาแล้ว กินน้ำหมด2แก้ว กินก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดสักครึ่งถ้วยเลย รวยแล้วนอนอยู่เฉยๆก็ แบบตังค์ก็เข้ามาหาแล้ว <laughs> อิจฉาคนมีตังค์จัง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คืนนี้นะพี่ เดี๋ยวหนูไปขายของก่อน เดี๋ยวไปนั่งโพสต์ขายของนั่งดูอะไรต่ออะไรก่อนนะ หนูอิ่มแล้วอะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคืนนี้2 ทุ่ม โอเค บาย